ADS151 Job2 รหัสนักศึกษา 5204058 ชื่อสิริกัน พันบูรณานนท์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโฆษณาของ AIDS ที่ได้ชมไปในชั่วโมง ตัวโฆษณาใช้ตัวการ์ตูนเป็นสื่อในการดำเนินเรื่อง เพื่อบ่งบอกถึงเนื้อหาที่ดูแล้วเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน และในขณะเดียวกันยังมีการใช้เสียง ที่ดูตื่นเต้นเร้าใจเพื่อบ่งบอกถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ในขณะนี้ กลุ่มวัยรุ่นนั้น ตอนนี้กำลังโตและอยากจะมีความรัก เขาอาจจะอยากมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เขารัก ไม่ว่าจะเป็นเพศชายรักกับเพศชาย หรือจะเป็นเพศหญิงรักกับเพศชายก็ตาม ก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้น ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ควรสวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อย่างเช่นโรค AIDS เพราะเมื่อเป็นแล้วจะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง และรักษาได้ยาก ถึงแม้ว่าโรค AIDS นั้น จะไม่ใช่โรคติดต่อทางการสัมผัส แต่ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ควรสวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดต่อด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ